สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายชโลธร เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า คณะกรรมการว่าด้วยสัญญาได้ออกประกาศให้ธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ เอ่อ ควบคุมสัญญานะคะ โดยยกเลิกประกาศฉบับเดิมนะคะ ก็คือฉบับปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เอ่อ สำหรับ เอ่อ รถที่เช่าซื้อตามประกาศนี้นะคะ ก็คือทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เอ่อ โดยประกาศฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ประกาศนะคะ ก็ประกาศ เอ่อ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็นับนับไปแล้วนะคะ ก็จะมีผลบังคับใช้ เอ่อ ในวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีหน้านะคะ
ส่วนสาระสำคัญนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ เอ่อ เรื่องของการให้ใช้อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีนะคะ effective effective interest rate นะคะ เอ่อ หมายความว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อเช่าซื้อ ในลักษณะของการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก โดยคิดจากดอกเบี้ยเงินต้นคงเหลือในแต่ละงวดนะคะ
เอ่อ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็คือ เอ่อ การคิดอัตราดอกเบี้ยของการเช่าซื้อรถเนี่ย เอ่อ จะมีลักษณะเป็นดอกเบี้ยที่ เอ่อ คงที่อะค่ะ ก็คือได้นำดอกเบี้ยมารวมคำนวณไว้แล้ว เอ่อ แล้วก็คิดเป็นจำนวนงวดที่เราต้องผ่อนนะคะ ถ้าเกิดเรา เอ่อ นำเงินไปปิดยอดก่อนเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าจะไม่ได้รับ เอ่อ การลดอัตราดอกเบี้ยในส่วนนี้ไปนะคะ เพราะว่าคือเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่อะค่ะ ก็จะแตกต่างกับกรณีที่ผ่อนบ้านนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น เอ่อ อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ ในเรื่องของการคิดอัตราดอกเบี้ยนะคะ เอ่อ กฎหมายใหม่นี้นะคะ ก็ได้ประกาศว่า เอ่อ ให้คิดดอกเบี้ยจากรถยนต์ใหม่ไม่เกินร้อยละสิบต่อปีนะคะ เอ่อ สำหรับรถยนต์ใช้แล้วก็ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะคะ ส่วนรถจักรยานยนต์ก็ เอ่อ ไม่เกินร้อยละยี่สิบสามต่อปีนะคะ เอ่อ ดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยก็อาจปรับเปลี่ยนให้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจของประเทศได้นะคะ ในทุกๆสามปีค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ